หลังจากนั้นเสร็จครับผมคลิกนะ new page ใหม่ ผมจะตั้งตรงนี้เป็น workshop หนึ่งจุดสอง ก็คือ workshop ที่ หนึ่ง part ที่ สอง ก็คือจะเอาข้อมูลเมื่อกี้ครับมาใช้นะครับในการทำซึ่งเราสังเกตนะว่าในโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นเนาะข้อมูล DAX ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น average เอ วี จี sales นะครับ first order date max sales นะครับ min sales แล้วก็อื่นๆนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเนาะเราก็คือได้เครื่องมือใหม่ขึ้นมาใช้งานเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะทำลองทดสอบในการสร้างเป็นตัว dashboard ปรากฏขึ้นนะครับ แบบง่ายๆแล้วกัน ในที่นี้ครับผมไปกดคลิกนะครับ เลือกที่ตัวที่เป็น cluster column chart นะครับ ผมอาจจะเอามาไว้ครึ่งหน้าแบบนี้แล้วกัน แบ่งหน้าไว้ โอเค ในที่นี้ครับผมจะลองสร้างนะครับเป็นตัวของ total sales by categories นะครับ ก็คือยอดขายรวมนะครับของประเภทสินค้าต่างๆนะครับ วิธีการทำนะครับแบบง่ายๆเลยเนาะในที่นี้ผมจะทำการลากนะครับตัว category นะครับ ไปทำการนะครับใส่ที่แกน x เช่นเดิมตรงนี้โอเค แล้วผมก็ลากนะครับตัว total sales ที่เราสร้างขึ้นเนาะตัวนี้เนาะ total sales ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ไปทำการใส่ที่ y axis ตรงนี้เนาะที่เราสร้างตัว DAX ขึ้นเป็น total sale ใหม่ เกิดขึ้นอ่ะโอเค อันนี้เราก็ใส่ข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นโอเค เดี๋ยวผมจะปรับขนาดนะครับตาม visual ต่างๆนะที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ก็ปรับข้อมูลได้เลยนะครับ ให้มีความเหมาะสมนะผมปรับประมาณนี้แล้วก็ตัว title นะครับ ก็ปรับได้ด้วยเนาะอันนี้ก็จะปรับไซส์ต่างๆก็ได้นะครับ หรือจะเอาเท่าที่เราเห็นก็ได้เนาะว่าข้อมูลต่างๆมันคืออะไรนะฮะอันนี้คือสามารถปรับได้เนาะแต่ในนี้โอเคมี category ใช่ไหมครับ ก็มี total นะครับ แล้วก็ total ก็คืออยู่ในแกน y ใช่ไหมผมก็เปิดแกน y นะครับ แกน y นี้ก็คือไปที่ value แล้วก็เพิ่มไซส์ขนาดนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวที่เป็นอันนี้ก็เพิ่มขนาดด้วยละกันนะให้มีความใหญ่ขึ้น โอเค เป็น category นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ total sales นะที่เราสร้างสูตรใหม่ขึ้นมาเนาะ เราก็จะได้ตัว data ข้อมูลอันนี้เนาะ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะเปิดตัวนี้ด้วย data labels นะครับ ก็เปิดตัว data label แล้วก็อันนี้คือเซตงานกราฟิกเนาะ ก็ปรับงานกราฟิก ก็ใส่ตัวหนานะครับ โอเค มีค่าเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับ แล้วก็ general เนาะ general ก็เหมือนเดิม ไปที่ title ผมก็ปรับตัวขนาดนะ แล้วก็ไว้ตรงกลาง อันนี้คือถ้าชื่อ title เราสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ได้ปกติเนาะ แต่อันนี้ผมใช้เป็น default แล้วกัน โอเค ตอนนี้ครับเราก็สามารถใช้ตัว total sales เนาะที่เราสร้างขึ้นมาสร้างเป็นชาร์ตได้ ชาร์ตถัดมาครับผมคลิกพื้นที่ว่างเนาะ ผมก็ใช้ตัวนี้ครับที่เป็นตัว pie chart นะแบ่งเป็นอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัว pie chart เราจะใช้ทำอะไร ในนี้ผมจะจำลองนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็นจำนวนของลูกค้านะครับ แบ่งตาม category ผมก็เหมือนเดิมเนาะทำการลากตัว category นะครับ ไปใส่นะครับที่ legend นี่เนาะ แล้วก็ value ในที่นี้ครับ ผมจะลากเป็นจำนวนของลูกค้าที่เราสร้างขึ้นเนาะก็คือ number of customers ไปใส่ที่ value โอเค ก็จะปรากฏข้อมูลตรงนี้เนาะที่เราสร้างขึ้น เช่นเดิมครับที่เหลือเราก็แต่งตัวกราฟิกปกติเลยเนาะที่เราใส่กันนี้จะปรับสีก็ได้นะจะเป็นตัวของ legend นะครับ จะขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะกำหนดเนาะแล้วก็ตัว detail label detail label จะเป็น outside นะครับ หรืออยู่ inside ข้างในนะครับ ก็ปรับได้เนาะอันนี้ตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ label content นะครับ ในนี้เราจะปรับเป็น category แล้วก็ percent of total ผมก็ขยายขนาดตัวให้ใหญ่นิดนึงนะของตัว value แล้วก็ใส่ตัวหนานิดนึงแบบนี้ครับ ก็สามารถใส่ข้อมูลเนาะแบบนี้เข้าไปได้นะครับ ในการเซตตัว interface ต่างๆ ว่ามีค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้คือเราสามารถปรับได้แบบปกติเลยเนาะ รูปถัดมาครับก็คือผมสร้างเป็นตัวของ tree map นะครับ ตัวของ tree map ก็ปกติเนาะผมคลิกพื้นที่ว่างก็กดคลิกที่ tree map ก็จะเหลือตัวช่องสุดท้ายในการใส่ tree map เดี๋ยวเราจะทำการลากนะครับตัว category ครับ ไปใส่นะครับที่ของ category เช่นเดียวกันอ่าแล้วผมก็จะไล่อันนึงก็คือ number of orders นะครับ ไปใส่ที่ values นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ number of orders จำนวนของ order ไปใส่ที่ values นะครับ โอเค ก็จะปรากฏนะครับตัวข้อมูลที่เป็น tree map ขึ้นมา สีก็จะ sync กันนะครับ เป็นสีที่ gen auto ของตัว Power บี ไอ คราวนี้ก็ปรับแต่งข้อมูลปกติเนาะ อันนี้ผมก็จะทำเป็นตัว interface ให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าว่าปรับแต่งก็คือจะมีข้อมูลถ้าเราต้องการใส่ตัว data label นะครับ ก็ใส่ data label ก็เพิ่มขนาดนิดนึงให้มีความใหญ่ขึ้น ก็จะเห็นข้อมูลเข้าไปด้วยนะครับ หรือว่าเราจะปรับแต่งตัว category label ก็ขยายขนาดตัว category label เข้าไปด้วย แบบนี้ครับ ก็จะได้เห็นตัว Data หรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะปรับตามความเหมาะสมละกัน ผมปรับอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้คือการปรับแต่งปกติเนาะ ตัวของ general โอเค ผมก็ปรับ title ให้ดูมีความเหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์ของการปรับแต่งความสวยงาม interface ต่างๆ ได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็ปรับ ส่วนตรงนี้อ่าอันนี้ผมอาจจะต้องปรับตัว general ด้วยเนาะ จะได้sync ตรงกันนะครับ แล้วก็ปรับตัวหนาแล้วก็ไว้ตรงกลาง โอเค นะ เราสามารถปรับกราฟิกรูปไหนก็ได้นะ ค่อยๆ ปรับไปตามความเหมาะสมที่เราต้องการ โอเค อันนี้ครับ เราผมก็สาธิตเนาะว่า เราสามารถใช้เห็นปะสร้างตัวของ DAX ขึ้นมานะครับ ต่างๆ เลยที่เป็นตัวหน้า Measure ใหม่แบบเนี้ย ไอคอน Measure ใหม่แบบเนี้ย ก็มีทั้ง total sales นะครับ number of customers แล้วก็ number of records พวกนี้ครับ ก็สามารถสร้างได้เหมาะในการใช้งาน หรืออันนี้ครับ โดยปกตินะ ถ้าแบบเราจะ lean lean ระบบหน่อยก็ตัว pie chart เนี่ย เราสังเกตว่ามันมีชื่อ legend อยู่แล้ว เราอาจจะไม่ต้องใช้ legend อีกก็ได้เนาะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว ตัวของ detail label เราอาจจะปรับ position เป็น inside ก็ได้ อันนี้คือการปรับแต่งต่างๆเนาะ อันนี้คือแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับว่าเราอยากจะสร้าง interface แบบไหน ถ้าสร้างเป็น inside อยู่ข้างใน outside จะอยู่ข้างนอก ยกตัวอย่างละกันเนาะ อันนี้คือตัวของงานทางด้านของ data visualization แต่ว่าในตัวของโมดูลเนี้ยที่เราเรียนอยู่เนี่ยจะเป็นตัวของ DAX แต่ผมก็จำลองที่เอา DAX มาใช้ในการสร้างภาพได้เช่นเดียวกัน